เละบัดนี้
โอ้
ผักหลายเพิ่นก็จัก
ผักหลายขนาด
อืมและก่อน มาแต่ฝั่งนู้นโดยกงหัวนะ
เป็นยังไง
แซ่บ อืม
เยอะ
แซ่บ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 
พี่สาวบอกว่าแซ่บนะทุกคน
<laughs>
โอ้เปิดห้างขายเป็นยังเลย
ไปทำงาน อยู่ไทยก็
เพิ่งเติบ
แต่ผมจือความได้นะเขาไปนะแต่ผมยังน้อย แต่ผมยัง น้อยสำนิตาเขาไปทำงานอยู่ไทย
น้อย
มาก็พูดไทยจ้อยๆเนาะไป3 เดือน
เราได้เฮือนหลังหนึ่งแหละ
สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้เราสิมา ก้อยปลาแซลมอนเด้อทุกคนเด้อคือบางคนนี่ได้ปลาแซลมอนก็ซอยกินซื่อๆเนาะ เอื้อยว่าอยากกิน
แบบ
เพราะว่าเพิ่นไปอยู่ไทยเพิ่นว่าไปอยู่ไทยก็มันแพงเด้
กินแต่ยังกินแต่ก่อยปลาดุกไว้ฮะ
กินแต่แนวถูกๆประหยัดเด้ไปหาเงินอยู่ไทย5-6 ปี
กิน
เดี๋ยวนี้ก็กำลังสิออกรถ10 ล้อ
<laughs>
ประหยัดก็เลยบ่ได้กินปลาแซลมอนเห็นจมอยากก็เลยแวะซื้อมาให้ตอนหนึงนี่ 4-5 แสนไปทุกคนนี่ไม่ขี้ๆเด้นี่
ไล่ตอนละ1,000 บาท
กับปิ้งกอกปิ้งกุ้ง ปิ้งกุ้งแน่
อืม
ปลาแซลมอนก้อยปลาแซลมอนแน่ ก้อยคือเขาเคยก้อยนะทุกคนเอ้ย ตัดไปตอนเนาะซอยแบบ ลูกเต๋า ลูกเต๋าบาเบอร์เนาะ
ครับผม
เบิ่งไว้เด้อเห็นอยู่อเมริกานี่เขาก็บ่ค่อยก้อยกินนะเห็นแต่อยู่ลาวอยู่ไทยนี่
เคยยังคิดว่าเขาเห็นเข้ามาเห็ดโตะเนาะอเมริกานะ
อันนี้ เขาต้มหนังกับ
อ่าเข้ามาต้มกิน
พวกหัวไอ้จังมัน
อืม
เห็นในคลิปนี้
อันนี้เขาสิซอยแบบสูตรห้านนะเนาะตะกี้มันมีห้านหนึ่งที่เขาขายก้อยปลาแซลมอนเขาไปกินแล้วแบบโอ้โคตรแซ่บเลย
คือสิแพงเนาะ
แพงนะ อันนี้เขาก็แล้วแต่เฮาเนาะทุกคนเนาะจากซอยไปได้ก็ได้เนาะแล้วแต่เฮาหั่นแหละ เพราะว่าจังได๋เฮาก็กินเองหยำเองหั่นนะ
เข้าบริการออกเข้ามา
เราจะจับเอาก็ได้กะ ซอยเป็นลูกเต๋า
ก็เอาว่าฝาเจอนะ
เออสตุย
อาหารแรงเด้นี่เบิ่งเด้นี่
ยิ้มเปิด
อืม
แล้วก็มีเด้ปิ้งกุ้งนำพอมาแต่สวนทุเรียนพี่น้องเลย
ยิ้มเปิดสตุย
ไปรีวิวสวนทุเรียนเขา
Oh my god.
เดี๋ยวถ่าเบิ่งคลิปเดี๋ยวประมาณ 3-4 มื้อพุ่นแหละ
ปลา
ก็จะมันหนี
บ่ได้กินก็ได้ก้อยนี่ก็ได้
เฮิงโดนเทือ
บ่กินอันนี้บ่
บ่โตเพิ่นแบบแพ้ปลาแซลมอน
<laughs>
แม่
มากินอะไรอยู่แต่กินหลายบ่ได้อ่ะ
แม่เอา
แม่น
แพ้
มันแบบทุกคนมัน
จะน้อยดุ
เมาขอโทษนะปวดห้า
อืม
มันเป็นไงยัง
มันเลี่ยนเด้
กินได้แต่ ปลาเพียปลาพรปลาครึ่งใครเนี่ยเนาะ
อืม <laughs> ตัวไหนแพงก็จะปวดบ่
โอ้ได้มาซื้อปลาแซลมอน
สิไปเบิ่งกุ้ง
หมูแพงกว่าเด้อ
ไปเบิ่งกุ้งก่อนบาทหนึ่ง
ก็บ่พอบ่คือ
กุ้งเดี๋ยวกุ้งมากินน้ำตี
<laughs> เด้
ซอยนี่
กุ้ง
ซอยนี่มา เอิ้นกุ้งมากินน้ำ
ป้า
ต้มด่าหมากเนาะ
นี่ เราเฮ็ดเราเรียนไว้ก็งามอีเด้นี่
เออ
ตักไว้
ที่ได้แต่นาซื่อๆได้ตีเนาะ
เออ
กินช้อนถึงกินเด้อ
เออ
แต่ว่าก้อย
มันตกแล้ว
เนี่ย
ทำไมให้ลูกกินของดิบ
มาเอียง
เออ
ไปเด้อ
อันนี้
ปลายับออกไป
ถ้าต้องกินซีฟู้ดเอาบ่วะ
เดือนหนึ่งกินเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ กินเท่ากับขายไม่ท้องเอาไปยังดอก
โอ้อาหารคนรวยได้นี่
อืม
500,000 คันอันนี้ก็500,000นะเพื่อน500,000ปลาย
อืม
อืม
เรียกบ่อยาก
อืม
ตีเรียก
เอาแบบธรรมดาเนาะ
ใส่อันนั้นถึงวาซาบิค่ะ
ทำไมสกปรกจังวะซะ
โอ้ยก็บ่กล้ากินวาซาบิคืนเอาบ่จะเอาบ่
บ่ใส่หน่อยหนึ่ง
จะเอาบ่
เอาใส่ถ้วยต่างด้วยตัวนี้ถ้วยว่าน้ำสิหะ
อืม
เดี๋ยวเฮาสิเกี่ยมมันก่อนเนาะทุกคนเนาะ
สดบ่
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงเด้อเดี๋ยวเฮาเกี่ยมอุปกรณ์การก้อยก่อน
สดอยู่
เดี๋ยวเฮาสิมาก้อยเนาะทุกคนเนาะเฮาก็เกี่ยมเครื่องเรียบร้อยแล้วมี หอมหัวแดงมะพริกแล้วก็มะถั่วลูกโดดเขาเอิ้นว่า ใส่ลงไปโลดนิ่นผักได้ๆเนาะเพราะว่าปลาเฮาบ่หลายปานใด ผักนี่ก็ลงไปได้ด้วย สบาย ต่างกับคือก้อยปลาน้ำคลองเนี่ยทุกคนคันก้อยปลาน้ำคลองนี่เขาจะบีบมะนาวใส่ให้ซีนมันหมาดๆก่อน แต่ว่าอันนี้นี่มันเป็น ย่านเพชรมันเป็นซีนปลากินดิบอยู่แล้ว ข้าวคั่ว
ถั่ว
แนะนำใช้เป็นข้าวคั่วขาวเด้อทุกคนคันเป็นข้าวคั่วดำเนี่ยเฮาแนมลงไปซีนปลาแล้วมันจะดำนำ
มันก็งามเนาะ
มันจะดำแล้วมันจะบ่แซ่บ ออกขมๆ แต่ว่าเฮาใส่ข้าวคั่วขาว
อืม
เป็นนัว สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือเป็นนัว ใส่หลายแซ่บหลายเป็นนัวกันเลย ไปมาวะ ปลาแดก ปกติก็ใส่ปลาแดกซูพนาเนาะแต่มันเบิดละ กินเบิดบ่เฮ้อ วันด้าลักเอาไปถอกทิ่ม เอา บ่พอเฮาจังตืมใส่ใหม่ มักนาว ขวัดลงไปเลยแงมมัน ใส่สองอันก่อนเนาะถ้ามันบ่สุกเฮาจังซีมเบิ่งใหม่ คนเละบัดนี้
โอ้
ผักหลายเพิ่นบ่จัก
ผักหลายขนาด
นี่แหละก่อนมันครับ กดมันโหดนะ มันโหดไปเลยหนึ่ง
คนเละแล้วนี่
อย่าแต่มันสุ่มนี่หน้าออกหนังวายนี่
ว่า ก็สิบ่พอนี่
สุกนะใส่สองเปียงนะ เพิ่งเคยกินมาเทิงก้อย
เฮ้ยมันเห็นกินหลายเทื่ออยู่แล้วมาอับปุ๊บ
แม่นเหรอ ไปไทยได้กินจักเทื่อเลย
โอ้ยเฮียเสียดายเด้
ได้กินเทื่อหนึ่ง เทื่อเดียว
อยู่ไทยแพงบ่เขาขายกิโลเท่าไหร่
เขาแพงนะเว้ย
อยู่ไทยกับอยู่ลาวบ่ฮู้อยู่ไทยแพงกว่ากันเนาะอันนี้กิโลหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาท
ทำกันหันแล้วปัญหา
สำคัญเนาะแต่ว่าป้าส่วนหลายอยู่ต้นแหเขานำมาแต่ เวียดนามก็จักมีหรือบ่
ไม่ใช่เขาเห็ดเป็นอะไรเป็นถาดขายอยู่ได้
ปลาแซลมอน เลย
200เขาแบ่งขายให้นี่แต่สำ
โอ้ตาย
เรา
กินคาบหนึ่ง
ทำนี้เนาะ
เดี๋ยวจะมาซิมเบิ่งเนาะ
เออ
ตามอยู่เนาะ
สำผู้บ่มีว่าซั่นซะ
เฮ็ดเดียว
เอาบ่วงมาเบิ่งเถิง
ทำไมไม่ใช้ซ้อนกลาง
บวงกัน ซ้อนกลาง
เป็นยังไงเนาะกินอยู่เพื่อนตัวเอง ขณะไปกินอาหารภัตตาคารจังว่ากันใหม่
แต่ยานก็บวงก็เอง
ผสมนะ
ผสมอยู่ไหม
เอามาปาดอีก
ผสมไปได้สำนะ
มีมีรถมันมีไหน
อะไรมันก็แค่นั้น ตื่มไปแดกอีกนิดหนึ่ง
บ่เผ็ดพอแล้ว
พอแล้วเพราะว่าบ่มักกินเผ็ด แล้วปิ้งกุ้งเขาก็แล้วเนาะอาหารพิเศษได้มื้อนี้นี่ ขาบเดียวล้านปลาย
อาหารคนรวยเนาะมาสิ
เป็นไงเอ้าคนไทยชิมให้ดูหน่อยสิ
เอาคนไทย
<laughs> มาแต่ฝั่งนู้นโดยตรงหุ่นนะ
อร่อยไหม เป็นยังไง
แซ่บ
เยอะ
แซ่บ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 
พี่สาวบอกว่าแซ่บนะทุกคน
<laughs>
มาเปิดห้างขายเป็นยังเลย
ไปทำงาน อยู่ไทยก็
เพิ่งเติบ
แต่ผมจือความได้นะเขาไปนะแต่ผมยังน้อย แต่ผมยัง น้อยสำนิตาเขาไปทำงานอยู่ไทย
น้อย
มาก็พูดไทยจ้อยๆเนาะไป3 เดือน
เราไหลเหือนลังหนึ่งเลย
ตอนนี้ไปก็ได้เฮือนหลังหนึ่งนะ
<laughs>
เสาเดียวเฮือนเพิ่นกันเลยศาลพระภูมิ จะไปอยู่ในศาลพระภูมิเสาเดียว
โอ้ย ตาไปเอาจานมาเลยตา
แล้วก็มีกุ้งเนาะกุ้งอยู่ลาวนี่กิโลหนึ่งตัวนี้นี่170,000ตัวน้อยเนี่ยหนึ่ง
เอาจานที่ใส่นี่
170,000กะ เท่าไหร่วะจัก100 กว่าบาทวะ
เบิกสิบก่อน
เจ็ดบ่
340,000 โอ้
300 300 300
บ่ฮอด
250
250 260
โอ้ย 60 กับ8เออแม่นแหละ
เป็นจังไง เป็นจังไงอะไร อร่อยไหม
แซ่บ กินเทื่อได้ก็แซ่บ
ขนาดบริซิมได้นี่
เอ้าอันนี้ยังดีอยู่เลยเนาะ
มันแน่นอนอยู่แล้วนะการเห็ดกินนี่ทุกคนโสภณานี่ยังซิดซ้ายนะว่าอีหลี โสภณานี่แซ่บอยู่เจียวซอยจุแนวอื่นฮะบ่แซ่บ
รวมบ่ได้เอามา
คำสีนี่แห้งแล้วติดเค็มไปเลย
เอาสูตรบ้านเรา
มันก็หมูดอก
สุดสวรรค์
กินไปกินมันเนาะ
มันใส่บ่ได้แล้วเนาะบัดนี้นะ
มันเห็ดเจียวซอยจุไปแล้วนี่กูนี่ปู้จำมีแต่ป้ายมาหน่อยหนึ่ง
บ่คมกับเค็ม คมแบบเรื่องมันคมมันก็คมแบบ
มันใส่ข้าวคั่วหลายข้าวคั่วนี่จนดำเลยนะ
มัน แม่นบ่พอให้มันตรงนี้เอานะสไตล์มัน
เจ๊ขาวก็ ติดเค็มแล้วแต่คนมัก
หวาน
คือข่อยเห็ดกับรสชาติข่อยเอง บางทีผมโอ้นี่ตาเลย อ่ะจงไว้หนึ่งทีส่งผัวเมียมา แล้วก็ไม่จง สำนี้แหละเฮากินมาเบิดดอก โอ้ เมื่อนี้มีแต่อาหารทะเลว่ะมีตาวะ ยังปิ้งปลาสมึกอีกนะครับทุกคน นี่ไงเห็นไหมนี่คันซื้อนี่จานหนึ่งนี่ เฮาซื้อมาก้อย4-5 แสนคิดเบิ่งเอา5 แสนได้กินเพื่องไงหนึ่งซ้ำนี้ก็ ประมาณ300,000 300,000แต่ว่าเฮามาก้อยอยู่ห้านฮะเขาราคานะก็180,000 190,000แต่ว่าตอนป้าเนี่ยเขาไม่ได้ใส่หลายซ้ำนี่นะเขาจะใส่น้อยเดียวป้าฮะนะ ตามห้านฮะนะแล้วก็อยู่ปากเซ่เนี่ยบ่ค่อยเห็นดอกก้อยปลาแซลมอน
ยาก
ส่วนหลายมันมีห้านอยู่เวียงเนาะมันเป็นแบบ
อยู่ปากเซียน
ห้านที่แบบหรูหราเขาฮะนะ คันก้อยอยู่ปากเซ่เอาก้อยป้าซื้อจานหนึ่ง2-3 แสนแล้วไผสิไปกล้ากินล่ะ คืออยู่เวียงค่ะมันจะมีเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ห้านอยู่เวียงก็หยบเลยซื้อห้านอีสังวะ
ให้มี
บัวหยบหรือว่าใกล้ไปเห็นหยบเลยนะ ห้านเมียงเจ้าเก่า แบบนี้เลยรสชาติแบบนี้เขาขัวเขาแบบนี้ไปทุกอย่างเลย ตามที่เขาไปกินนะกินมาบัดเดียวเห็นบ่จือสูตรมาเฮ็ดเปิดห้านขายยังได้เด้ เดี๋ยวได้ตาชิมมึงก็บ่เอ้านี่ตาชิมเบิ่ง แซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็บ่แซ่บ ตามอัธยาศัย ตอนนั้นก็ปิ้งกุ้งเนาะ ไปได้ได ไปได้ได
อาหารโปรดมันอยู่แล้ว
แซ่บ
แซ่บ
ไปมาซิมนี่ก็ติดใจครับทุกคนเบิ่งดิ หน้าตามันลองไปเฮ็ดเบิ่งได้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นไผที่เบิ่งเนาะบ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่อเมริกาที่บ่เคยเอามาก้อยแบบนี้ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ อุปกรณ์มันก็บ่หลายเนาะวัตถุดิบมันก็มีแต่ผักหอม หัวแดงหมักถั่วหมักพริกผงข้าวคั่วข้าวขาวผักหอมป่น หมักพริกซอยใส่ แล้วก็ปรุงตามรสที่เราอยากมา
คุณกิน
เลย กุ้งกับแก้มไปนำเนาะนี่ดิโอ้มีอาหารทะเล
ตายับตาป่าลูกตา
อาหาร 2-3 อย่างนี่ล้านหนึ่ง
เขาน้ำได้เฮา
เดี๋ยวมากินข้าวเนาะทุกคนกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแลงเนาะพวมมาแต่นั่นพอกัน
อ่า
พวมมาแต่เวียก ยา โอ้ยจบไหม
ลูกการป้ามันดีหันแหละ
จะเป็น
ก็จบตั้งหนึ่งให้กูไปสูงมันสองเออกูไปต่ำมันหน่อยหนึ่ง กดบางเงืองนี่นะ เกือบตายถอทึน ว่าสิกดต่อตั้งแรกเพื่อเสือกต่ำตั้งแรก ไปได้บ่าวโตพาเพลินอร่อยไหม
ยับตะ
พูดไทยนะ ก็ใส่ได้อยู่เนาะ
ผมว่ามันก็อร่อยนะครับ
ซูชิไหมกับแกงหน่อไม้
ไม่เลยครับ
หรือว่าก้อยกุ้งคำสีไหม
<laughs>
ไผก็ไผคักนะเห็ดกินนี่ทุกคนสูตรไผสูตรมัน บางคนก็กูแกงเห็ด ใส่เขาเขาก็ว่าโอ้ใครเคยแกงเห็ดใส่เขา จักตกแต่พ่อแต่แม่กูก็แกงเห็ดเขาก็ใส่เขามึงใส่เขาบ่ครับมึงแกงเห็ด
อืม
กูหาใส่เขาเพราะว่าเขาอยากมันเป็นเห็ดเบื่อ
เออตัวนั้นแม่เขาแถว
บางคนเขาก็ใส่ข้าวเหนียวแต่กูนี่กูมักใส่ข้าวเบื่อเวลาสูตรน้ำนะมันจะเป็น
มันบ่ฮะ เขาแถว อันนี้มึงใจเขาเบื่อ
อ้าวสูตรน้ำมันก็เป็นอะไรน้ำเหนียวๆคือแกงหน่อไม้ฮะนะ แต่คนมักแกงอะไรก็ได้ถือเบิดแกงฮะบ่มีสูตรตายโตเนาะเฮ็ดหยังคือกันมีสูตรตายโตแล้วแต่คนมัก เฮ็ดแนวใดก็ได้ บ่แม่นแต่โอ้มึงแกงผิดเอาแต่คนมักแต่ว่าไผมักนั่นได้ก็แกงนั่น นี่ก็แล้วไผมักก้อยนั่นก็กินนั่นเอ้าเดี๋ยวสิกินข้าวไว้ทุกคนเป็นยังไงคนไทยอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
โอ้คนไทยว่าอร่อย
อืมคนไทย
เห็น จุ่มอยากกินปลาแซลมอนเนาะ แซลมอน
ยกเขาไม่ใช่
ปลา อะไรไปจะได้วะปลาเหี้ยตลอดเว้ย
จะเหีย เสียดายเด้อ
มันยุบกินซะ
อืม
เอามันก่อนดึกตัวนี้ อาหารจานเดียว
คือกินกับเขาว
อืม